พ่อทำอะไรอยู่อ่ะ
จ้าลูก เม็ดเป๊าะแป๊ะ
พ่อปอแปะมันว่าไง
มาช่วยพ่อเก็บก่อนเดี๋ยวพ่อ
โอเค
เก็บไปทำอะไรอ่ะ
เล่นกับลูก
มันเล่นได้จริงเหรอ
ได้สิ
เจ้าค่ะ
ค่ะแม่ แม่แม่พ่อว่าทำอะไรอ่ะ
ไหนอ่ะ
นู่นอ่ะทำอะไรอยู่อ่ะ
ลองไปดูพ่อบัสกันว่าเขาทำอะไรอยู่
โอเคไป พ่อทำอะไรอยู่อ่ะ
จ้าลูก เก็บเม็ดเป๊าะแป๊ะ
พ่อปอแปะมันว่าไง
มาช่วยพ่อเก็บก่อนเดี๋ยวพ่อ
โอเค
เก็บไปทำอะไรอ่ะ
เก็บไปเล่นกับลูก
มันเล่นได้จริงเหรอ
ได้สิ
ไหนคอยดูหน่อย
นี่คือของเล่นของพ่อในวัยเด็กเลยนะ
เหรอ เหรอพ่อ อ๋อตรงนี้มีเยอะ
อืม
แม่เคยเล่น
จัง
งั้นก็จะ
เปล่า
ไม่เคยเล่น หนูไม่หนูก็ยังไม่เคยเล่นนะ
อืม
อืมเดี๋ยวเราเดี๋ยวพ่อ
ต้นมันเต็ม
พ่อเล่นให้ดู
เลยอะ
แต่ว่าต้องเก็บอันนี้ก่อนใช่ไหม
เยอะแยะเลย ใช่เอาเม็ดที่แก่ๆนะ
เต็มเลยอะเก็บหมดไหมเนี่ยดูดิ เต็มพื้นที่เลยอะ
เอาแค่พอเล่นก็พอ
<laughs>
ไม่สีเขียวแปะไม่ได้ใช่ไหม
ดูนี่มีดอกด้วย
ใช้สีมันไม่ป๊อปแป๊ะ
ดอกสีม่วงสวย
เนี่ย แปะ
นี่มีดอกด้วย
อุ้ย เก็บสีเขียวมา
นี่สีเขียวใช้ไม่ได้
พ่อเจอแล้ว
เหมือนมันจะมีแค่เฉพาะช่วงที่มีหน้าหนาวนี่เนาะ
ใช่แล้ว
ตัวอะไรอ่ะตั๊กแตนเหรอ
อืม ธรรมชาติธรรมชาติ
ไม่ใช่จริงๆ
แม่เคยเล่นไหม
เคยเล่นไหม ก็เคยนะ แต่ว่า
ที่บ้านแม่มีหรือเปล่า
มีแต่ว่าไม่เยอะขนาดนี้
บ้านสู่บ้านพ่อ
ที่นี่เยอะมากเลยเป็นทุ่งเลย
สู่บ้านพ่อไม่ได้หรอกมากมาย
ใช่เนี่ยมีแต่ต้นเนี่ยเต็ม หน้าดินไปหมดเลยอะ
ตัดไม่ไม่รู้จะตัดยังไง
เยอะจริงๆบอกเลยว่าที่เนี่ยเยอะ โอ้ยตั๊กแตนบาดเจ็บเจ็บปอด
เยอะยัง
ใกล้เคียงแล้ว
เยอะยัง
น่าจะพอได้แล้ว
หรือว่าอันนี้น่าจะใช้ได้
จะช่วยเก็บ อันที่มันเป็นสีน้ำตาลอะ
ไม่ก่อน
ใช่สีน้ำตาลน้ำตาล
ใช่ เริ่มเยอะแล้วเริ่มเยอะแล้ว ขอเก็บตรงนี้นะตรงนี้มีเยอะมากมากพ่อมานี่เร็วตรงนี้มีเยอะ
ได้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  ได้น้ำแม่
มาเลย แม่มา
มีเต่าทองด้วย
ไหนอะ
พ่อพ่อมันมีเม็ดอยู่ข้างในด้วย
นี่ไง
พอแปะไปแล้ว อ่ะอ่ะพอแล้ว น่าจะพอแล้ว
อีกนิดนึง
ป่ะ
อีกนิดนึงค่ะ
ไปเราไปเล่นกันดีกว่า
เยอะ มา
อยากรู้ใช่ไหมว่าเล่นยังไง
อืม
ขอให้เจ้าเม็ดหนึ่ง เจ้าลองโยนดูก่อนดิ แม่มาดูสิ น่าใช้เวลาสัก แป๊บหนึ่ง
อืม
ทำไมนานจัง
นานจังเลย
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เฮ้ยนี่ไงแม่
อ่าไง บอกแล้ว
ไปอ่ะ
นี่
อืม
อ่ะ แบมือมา
มือข้างโน้นดูลูกข้างนั้นเปียก
แบมือมา อ่ะใส่ไปเลย อืม
ระวังก็มันจะป้าแปะ เยอะไหม
มันจะสนุกมาก เวลาที่มันป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะ ระวังนะโอ้ยโอ้ย
อุ้ยเปียกกล้องเลยอ่ะ
โอ้ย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 เห็นไหม
อุ้ย
โอ้ยกระเด็นมาเลยโอ้โห
อุ้ย
นี่ นี่ใส่เยอะ อ่ะ โอ้ย อ่ะใส่ไปเร็วๆ ถ้าโรยเกลือเลยก็
ใส่หมดเลย
เลยก็ โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยเปียกหมดเลย
โอ้ยโอ้ย เหมือนระเบิดเลยโอ้ย
แต่เราต้องมาเก็บมาเยอะอีก
ชอบไหม
ค่ะ
ชอบไหม โอ้ยอืออือ <laughs>
เจ็บ
ถ้าเอามาเยอะปุ๊บนะมันก็จะปุ๊บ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 
นะ
ยิ่งกว่านี้อีก
นะ
อืม
ที่เอามาเยอะอีก
คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ บ้านใครมีต้นนี้บ้าง โอ้ย ยังไม่หมดยังไม่หมด
ถ้าใครชอบให้เราทำคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครบ์
ไลค์กดแชร์
กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบา
อุ้ย
ย
อืม
เหลือแต่เม็ดหนึ่ง
อืม
เม็ดหนึ่ง
ไปเลย
ตามตรงนี้แล้วก็กดกระดิ่งกิ๊งๆตรงนี้ให้ด้วยนะคะ